ด้านหน้า
หัวเราก็โยกไปด้วย เออ เออ
ติดเชื้อยี่ผัวไงไม่รู้อะ
เออ พอพอ พอแล้ว
ท่าแบบว่าน่ารักมากนะคะท่านี้
น่ารักไหม อ้าว
อ่ะ
นี่ ฉันเหมือนสาวลูกทุ่งแก
อ่าด้านข้างหน่อยค่ะใส่เอวเยอะ อ่า ดีดกันหน่อยนะคะ
อ้าวเป็นท่า
ไม่เยอะแต่เมื่อยค่ะ
ไม่เยอะแต่ถี่จัง